สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องเบลอีกแล้วนะคะ ในช่อง สล็อต สเลิฟปี้ นะคะมาค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะเล่นเป็น PG นะคะ เป็นเกมเกมหนึ่งนะคะอ่าเกมนี้ไม่มี free spin นะคะ เดี๋ยวเบลจะมาลองเล่นนะคะ ส่วนตัวก็เคยเปิดเปิดเล่นมาแล้วนะคะ เกมนี้นะคะจินนี่นะอ่าจินนี่เกมนี้เองเองเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูเปิดให้ดูนะคะ โอเค กดเข้ามาแล้วนะคะ พรสามข้อของจินนี่นะคะ มี Y ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีฟรี feature scatter ให้ด้วยนะ ถ้า scatter เขาจะได้หมุนฟรีนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูอัตราการจ่ายก่อนนะคะ ก็จะมี scatter แพงๆ มี Y นะคะหัน Y เขาหลายๆตัวกับสีได้เงินหลายนะคะ อ่ะก็ตามนี้เลย เปิดเขาไปเบิงเลยเด้อจ้าเด้อ โอเค วันนี้มีทุนนะคะ สองพันสามร้อย นะคะ เดี๋ยวจะปรับ bet ขึ้นนะคะ เอาสัก bet ละเท่าไหร่ดียี่สิบห้าก็ได้นะคะ อ่ะยี่สิบห้านะคะ หมุนสามสิบรอบก่อนนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าจะเข้าไหมนะคะ มาดู โอ้โห วายก็เรื่อยๆนะ ตอนนี้นะคะ อืม โอเคอยู่นะ มา มา มาดูกันนะคะ ทุน สองพันสามร้อย สีใดบอสีใดบอ ลายมันเบลก็ดูไม่ค่อยเป็นเด้อ เพราะว่าเบลขี้เกียจไปดูนะคะ เล่นเล่นตามไป เอ้ย scatter จะมาปะ scatter มาไหม ไม่มาเว้ย โอ้โห ไม่มาจริงๆด้วย พลาดไปนะ เออ แต่ก็ได้มา ยี่สิบเก้า บาทนะ โอเค หมุนไปรอบละ ยี่สิบห้า ได้ ยี่สิบเก้า บาทนะ โอ้โห จะได้กำไรไหมเอ่ย เออ ไม่มาเลยเว้ยผมมาเลยครับ อ้าว มามามาอยู่มาอยู่อู้รางวัลก้อนโต มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่รอบนี้ เดี๋ยวลุ้นๆกันนะคะ เอือ เอือ อุ้ยเก้าร้อยก็มาว่ะพันมาแล้ว มาดูกัน โอ้โห ได้ไปพันสองนะคะ ก็ ก็เยอะอยู่นะคะ เบ็ดละยี่สิบห้าบาทนะคะ โอเค มาดูอีกรอบนี้จะเข้าไหม หมุนให้หมดนะคะ ถ้าไม่หมดเดี๋ยวเรา ถ้ามันหมดแล้วเดี๋ยวเบลจะปรับเบ็ดนะคะ โอ้โห ห้าสิบบาทอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ มาจะแตกอีกไหม แต่ตอนนี้ก็ได้กำไรเยอะแล้วนะคะ พันหนึ่งคือแบบ เออ ก็สุดๆแล้วเนาะ เล่นไม่ถึง สามสี่ นาทีได้พันหนึ่งก็โอเคนะ เออ แม่นบอ โอเค เบิงเบิงเบิง อ่ะ สิบห้าบาทค่ะ ลงทุนไปเซาหานะคะ จักสิเอิ่นว่าใดหรือบ่ใดเนาะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ช่วงนี้เบลไม่ค่อยเล่นสล็อตเลยนะคะ นานๆทีนะ เออ มาห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวจะมาลงคลิปสล็อตให้ดูทุกอาทิตย์แหละเพื่อนๆนะ เออ จินนี่จะแตกไหม เอ้ย scatter มาแค่สองตัวได้ไปยี่สิบห้าบาทนะคะ อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวเราปรับ bet เป็นห้าสิบบาทนะคะ อ่ะ โอเค bet ละห้าสิบบาทเริ่มเลยนะจ๊ะ มาดูกัน อุ้ย scatter มาสองตัวได้ห้าสิบ ก็ดีอยู่นะ ก็ดีอยู่นะ เออ สิบหกบาทว่าสัตว์ลงทุนไปหารสิบสิได้บ่เนี่ย สิได้บ่จ๊ะ โอ้โห แตกมาสองร้อยกว่าบาทนะคะ ก็เยอะอยู่นะ อ่า ทีละสามสิบสี่สิบบาทอยู่นี่แหละ ไม่เป็นทีละห้าหกพันเหมือนคนอื่นเลยนะคะ เบลดูคลิปคนอื่นคือแตกดีแถวว่าเบิ้งคลิปเบลเด้อเดิมแตกทีละสองสามบาทเด้อค่ะ เอ้ยวายมา ฟิวเจอร์วายมาครับ มาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมา มา มาจะเข้าไหม เอออุ้ยรอบนี้ไปเท่าไหร่วะ คือสิมาดวงดีแท้สัว อ่าอ่าอ่าเท่าไหร่วะ เอ้ยพันห้าพันหกเออได้ไปพันแปดนะจ๊ะเดินรางวัลเมกะนะคะ เบลได้ไปพันแปดนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเอาแค่นี้พอนะคะ เบล คือเบลไม่ได้เน้นนานนะคะ เน้นได้ตังค์จริงเบลก็พอนะคะ โอเคสำหรับอันนี้ก็กำไรประมาณ สองพันห้าร้อย มั้ง เออนะ โอ้โห เล่นไม่ถึงห้านาทีเลยมั้งเนี่ย โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ แบบอยากลองเล่นก็ไปลองเล่นกันได้นะคะ ไม่ต้องลง bet เยอะแบบเบลนะคะ เบลค่อนข้างมีทุนหนานะคะ โอเค ฝากช่อง ฝากส่องว่าสัน ฝากช่องสล็อตสเลิฟบี้นะคะ เป็นช่องสล็อตของน้องเบลเองนะคะ ใครอยากติดตามบาคาร่าก็ไปช่องเจ๊เบลคนชอบเล่นบาคาร่านะคะ อ่าแล้วก็มีกลุ่มนำเล่นด้วยนะคะ เบลนำเล่นทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะคะ เวลาสิบโมงเช้านะคะสิบโมงกว่าๆ ใครนะคะสนใจก็มาได้เลยนะคะ เบลพร้อม standby เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้เบลไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปถอนเงินนะคะ อ่า ใครอยากลองเล่นไปเล่นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย